สวัสดีครับผมพี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีรถของพี่อ้วนนะครับคันนี้เร้าใจมากครับพี่อ้วนเอาจากไหนมาไม่รู้นะฮะเป็นเอ่อโตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่แวนนะครับแวนแท้ๆนะครับผมเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้สองจุดเท่าไหร่ครับพี่อ้วน
สองพันสี่
เครื่อง สองพันสี่ นะครับผมอ่าเนี่ยครับผม ดีเซลเดิมๆโรงงานนะครับดูครับ
ตัวเลขยังอยู่นะครับ
ขานหน้ายังอยู่เลยนะครับนี่ครับห้องเครื่องเดิมนะครับ
สติ๊กเกอร์บนเบิร์นครบหมด
นี่สติกเกอร์โตโยต้าเลยนะครับยังอยู่เลยนะฮะ ดูครับ
ครับ
รถไม่มีชนหนักมานะครับผมเป็นรถคนแก่นะฮะแต่ก็มีเก็บสีภายนอกมานะครับมาบ้างนะครับสีก็ตีไป
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับรถเรโทรนะฮะ
ทีมใหม่
อ่าฟิล์มติดใหม่นะครับแอร์เย็นฉ่ำหน้าหลังนะครับภาษีเต็มนะฮะล้อแม็กนะครับผมนี่ดูไปตามกันนะครับ ใครชอบความเรโทรนี่คันนี้นี่ได้ใจเลยฮะ โอเคครับพี่อ้วนเปิดฝาท้ายหน่อยครับ ทรงดีครับคันนี้โดยรวมทรงดีนะผมว่า ใช้ได้เลยนี่ครับ โอ้ข้างในดูดีนะ ดูครับเบาะครบเลยครับ แอร์แถวหลังเย็นไหมครับพี่อ้วน
เย็นครับผม
อ๋อแอร์เย็นฉ่ำนะครับ
เดี๋ยวเปิดโชว์ได้เลยครับเดี๋ยวดูรอบคันก่อน
นี่ ไปได้ทั้งบ้านนะครับผม
มีกล้องนะครับกล้องถอยหลังครับ
อ่ามีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ
อ่าทำงานได้ปกติครับผม
ครับผมนี่ฮะ
โชคเชิกทำงานปกติหมด
นี่โช้คทำงานปกตินะครับนี่ครับ ด้านหลังยังดูดีอยู่เลยนะครับผมโอเคครับปิดเลยครับพี่ นี่ครับหลังคานะครับ ใช้ได้นะครับผมราวเหล็กเดิมนะฮะโอเคครับ
ข้าง
เปิดภายในหน่อยครับผม
โอเคครับเบาะไม่มีขาดแผงประตูเดิมๆ
นี่ครับ เบาะเดิมไม่ขาดนะครับ อืมคันนี้ดูดีนะเจ้าของดูแลดีนะครับผมโดยรวมนะฮะ
โซนหน้าครบ
ดีเลย อืม
ช่องลมแอร์ไม่มีล้มครับแน่นๆ
นี่ครับ ดูตามกันแล้วเออนะ
จอทัชสกรีนใช้ได้นะครับ
โอ้เครื่องเสียงจอทัชสกรีนด้วย แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่ ไมค์เดิมนะครับ นี่ครับดูเลยครับตามกันไปเลยครับ โอเคครับพี่อ้วนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูหน่อยครับผม ให้พี่อ้วนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ
เอาหัวหนึ่งรอบนะครับ
อืม โอ้โหเครื่องดีว่ะ
เงียบไม่มีเบรกครับ
เออ เครื่องดีเลยครับ นี่ครับแน่นๆเลยฮะ ใช้ได้เลย
น้ำดีไม่มีดันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
เออ นี่ให้พี่อ้วนพี่อ้วน present หน่อยครับผม
อ่า นี่ครับผม
อ่าครับนี่เปิดจะ
เราเปิดตอนร้อนกันเห็นเห็นเลยนะครับ
นี่เปิดตอนร้อนพี่อ้วนต้องเร่งเครื่องหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวดูนะครับ มันมันเต้นอันนี้อันนี้มันเต้น
ครับผม อันนี้รถมันสั่นนะครับนี่ต้องดูตอนเร่งเครื่องนะครับนี่
อ่า
น้ำใสนะครับไม่มีดันนะครับผมอ่า
เห็นไหมครับ
ที่เห็นมันกระชอกกระชอกนี่มันเกิดจากอาการสั่นของรถ
ช่วงเล่นใช่ครับ
อ่าใช่สั่นของรถนะครับผม อ่าพอรอบมันนิ่งแล้วมันก็จะปกติครับ
อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นี่ครับมันก็จะนิ่งๆอย่างนี้เลยครับผมโอเค
โอเค เห็นนะครับ
เครื่องดีครับไม่มีปัญหาความร้อนครับวันนี้ชัวร์ครับ ช่างอ้วนการันตีครับ มีปัญหานี่ จัดการช่างอ้วนได้เลยครับผมแต่คันนี้ชัวร์ครับเพราะว่าช่างอ้วนไปขับมานะครับคันนี้ โอเคครับพี่ปิด ปิดฝาโปรงเลยครับผม โดยรวมสวยอะคันนี้ผมบอกเลยนะครับ โอ้โหปิดฝากระโปรงยิ่งเงียบครับผม
แม่บางเฉียบ
นี่ครับผม
ฝากลง
อ่า โดยรวมตามนี้เลยนะฮะใครหาฮีโร่แวนอยู่คันนี้ผมบอกเลยแล้วช่างอ้วนขายไม่แพงด้วยครับผม เพราะว่าช่างอ้วนแกเน้นออกไวนะฮะ เน้นออกไวขายถูกนะครับ นี่ครับคันนี้นะครับ
ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า
ภาษีเต็มใช่ไหมครับผม
หาสีเต็มครับผม
ภาษีเต็มเอกสารชุดโอนครบนะครับ
ครบครับ
นี่ครับผมคันนี้ช่างอ้วนขายเท่าไหร่ครับผม
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
โอ้โหถูกมากครับผมบอกเลยกับสภาพนี้ถือว่าถูกมากครับหกหมื่นเก้าพันนะครับผม
ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ
ได้เลยนะครับผมยังไงคันนี้สนใจติดต่อเบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
สี่แปดศูนย์เก้า
ครับผมอีกทีครับผม
นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้า สี่แปดศูนย์เก้า
นะครับแล้ว
เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ครับผมทักได้
เบอร์อะไรก็เบอร์นี้ครับผมแล้วทางทีมงานเราก็มีบริการขับส่งทั่วประเทศด้วยนะครับผมส่งได้หลากหลายนะครับทั้งไปเทรลเลอร์ก็ได้ก็จะ save ค่าใช้จ่ายลงหน่อยหรือว่าขับส่งถึงบ้านก็ได้นะครับผมยังไงสนใจก็โทรหาพี่อ้วนโดยตรงด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ